ครับวันนี้มาดูขบวนแห่นะครับกีฬาเทศบาลตำบลอิสาณนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว เอายกไม้ยกมือหน่อยยกไม้ยกมือหน่อย โอ้แม่บ้านแม่บ้านสาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยสาวน้อย ครับมาแล้วครับหมู่หนึ่งบ้านโคกวัดนะครับบ้านโคกวัดมาแล้ว บ้านโคกใหญ่นะครับ โคกใหญ่โคกใหญ่มาแล้ว โคกหัวช้างสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับโคกใหญ่โคกใหญ่ ไทยเจริญนะครับตามด้วยไทยเจริญ หนองโพรงนะครับหนองโพรง โอ้มีแต่สาวน้อยแล้วครับนี่หนองโพรง สาวน้อยสาวน้อยหนองโพรงนะครับนี่ มีแต่สาวน้อยเลยหนองโพรง <laughs> สาวน้อยหนองโพรงนะครับ โอ้ผู้ใหญ่นำทีมแล้วนะครับผู้ใหญ่หนองโพรงปิดท้ายเลย <laughs> โคกสะอาดนะครับโคกสะอาดเรา มีแต่สาวสาวน้อยเหมือนกัน โอ้บ้านห้วยบ้านห้วยพี่น้องไผ่น้อยนี่หลายแถวพี่น้อง <laughs> งามครับงาม บ้านยางนะครับมาแล้วมาแล้วบ้านยาง โอ้มาแล้วครับหนองหัวลิงบ้านเรา ภาพนิ่งครับทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอนะครับ โอ้มีแต่สาวน้อยสาวน้อย ผู้ใหญ่ต้อยเรานำทีมนะครับ <laughs> ตามด้วย ท่านรองทิพย์นะครับ โพธิสุขนะครับ โอ้โพธิสุขโพธิสุขสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สาวน้อยโพธิสุขนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดู ทางด้านนู้นนะครับ มุมนู้นบ้างนะครับ
ชัยนะคะนำทีมโดยผู้ใหญ่สุภาพรเนื่องโคตะนะคะ
บ้านศิลาชัยหมู่ 15 หมู่ 16
ตามมาด้วยหมู่ 16 ค่ะ บ้านโคกมะกอกค่ะนำทีมโดยผู้ใหญ่วรนุชสำเร็จสุขค่ะ ตามด้วยหมู่ 17 ค่ะ บ้านหินลาดค่ะนำโดยผู้ใหญ่แสวงบุราณสุขค่ะ
ทัพนักกีฬาหมู่ 18 นะคะบ้านทรัพย์สมบูรณ์นะคะนำโดยผู้ใหญ่ไพโรจน์แวดล้อมนะคะซึ่งโอ้โหวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนถือป้ายของเราสวยงามมากนะคะวันนี้บอกว่าแต่งจัดเต็มนะคะเพราะว่าเรามีในส่วนของรางวัลด้วยนะคะที่จะมอบให้กับขบวนพาเหรดของเราในวันนี้นะคะและตามด้วย สุดท้ายค่ะก็คือชุมชนบุรีบริบูรณ์นะคะนำโดยผู้นำชุมชนก็คือ
สวัสดีครับ
ผู้นำประสงค์นะคะต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมพิธีเปิดของเราในวันนี้ค่ะ
โอ้มีแต่สาวสวยเลย
หลังจากที่นะคะทัพนักกีฬาได้เดินทางเข้ามา ถึงในส่วนของลานพิธีนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีการ เปิดการแข่งขันนะคะ กีฬา ต้านภัยยาเสพติดอิสาณคัพครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของเราในวันนี้นะคะซึ่ง เรานะคะได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลอิสาณท่านนายกสุพจน์สวัสดิ์พุทธานะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะ
In a few moments, we are going to see the chairman of Isan Sub-District Municipality. Please paying respects of this event. In a few moments, we are going to see the beginning of the ceremony.
พร้อมด้วยท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่าน กำนันอำนาจเพชรเลิศนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เสนสิริอนุสรณ์นะคะ ท่านผู้อำนวยการจวงจันทร์ อาจมณีนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ขออภัยค่ะ ท่านผู้อำนวยการจวงจันทร์อาจจุลานะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโคกวัด ท่านผู้อำนวยการสจีเปล่งเมืองนะคะ และขอขอบคุณนะคะ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนในส่วนของกำลังพลดูแลรักษาความปลอดภัยในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
Mayor of Isan Sub-District to open the ceremony by talking to the event. Thank you.
กราบเรียนท่าน สุพจน์สวัสดิ์พุทธา
ขบวนกีฬาของแต่ละหมู่บ้านนะครับ
นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ ท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด อิสาณคัพ ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ที่เคารพ กับผมนายประภาสคงชุมศรีในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดอิสาณคัพครั้งที่ 2 2566 พร้อมเจ้าหน้าที่และนักกีฬาทั้งหลายที่ชุมนุมอยู่ณที่นี้ ขอขอบพระคุณ ท่านนายกสุพจน์สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตำบลอิสาณเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ตามนโยบายของรัฐบาลได้ให้ความสำคัญด้านกีฬาโดยกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนและเยาวชน
นี่โรงเรียนสร้างสุขนะครับโรงเรียน
หันมาสนใจเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง
ผู้ใหญ่ โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป ให้มีการเล่นกีฬากันอย่างแพร่หลาย พัฒนาทักษะ
ครับนี่นะครับ
กีฬาให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น 2. เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมออกกำลังกายของเด็กเยาวชนและประชาชน
บ้านหนองโพงนะครับ
พัฒนาคุณภาพทั้งชีวิตร่างกาย จิตใจ ในพื้นที่
เลย
นะครับ 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์รักใคร่สามัคคีปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชนในพื้นที่ 4. เพื่อส่งเสริม
ใหญ่ก็
ฝึกให้ผู้เล่น
ชุมแรกที่มาคือบ้านโคกวัดนะครับ
มีจิตใจ สุขุมรอบคอบอารมณ์มั่นคงสมาธิเชื่อมั่นในตนเอง มีไหวพริบชาญฉลาด
ตอนนี้กำลังอยู่ช่วงพิธีการกล่าวเปิดนะครับ
มีน้ำใจนักกีฬา 5. เพื่อส่งเสริมฝึกให้ผู้รู้จักทุกคนรู้จักเคารพปฏิบัติตามกฎกติกา สอนให้ผู้เล่นรู้จักความยุติธรรมอดทนอดกลั้นสิทธิ์ของผู้อื่น โดยกีฬาต้านยาเสพติดในครั้งนี้จัดแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 มีนาคม 2566 ณ สนามกีฬากลางเทศบาลตำบลอิสาณ บ้านโคกช้าง ซึ่งมีนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน 18 หมู่บ้าน โดยกีฬาที่จัดการแข่งขันมี 5 ประเภทคือ 1. ฟุตบอลประชาชนชาย 2. ฟุตบอลอาวุโส ท้องถิ่นท้องที่ 3. วอลเลย์บอลประชาชนหญิง 4. วอลเลย์บอลประชาชนชาย 5. ตะกร้อประชาชนชาย ในโอกาสอันเป็นอุดมมงคลนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดอิสาณคัพครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 เพื่อเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจแก่นักกีฬาเจ้าหน้าที่หน่วยงานและองค์กรสืบไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่าน ที่ปรึกษาท่านดร.สุกุล ท่านกำนันอำนาจเพชรเลิศ ท่าน รองผู้กำกับนะฮะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสนและโรงเรียนโคกวัด คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และเจ้าหน้าที่ ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้นะฮะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด อิสาณคัพครั้งที่ 2 ประจำปี 2256 66 ในวันนี้ การพัฒนาประชากรให้มีศักยภาพสูงเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงท่ามกลางวิกฤต เหตุการณ์ต่างๆรอบด้านนั้น จำเป็นต้องมี ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและใช้แนวทางที่หลากหลายครอบคลุมทุกมิติเพื่อให้ประชากรมีความสมบูรณ์ทาง ด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญาอารมณ์ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข สงบร่มเย็นและสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์สังคมให้พัฒนาก้าวหน้าอย่างยั่งยืน การแข่งขันกีฬาจะประสบผลสำเร็จ ได้ต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ก็ขอขอบคุณ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะสท.ที่ร่วมไม้ร่วมแรงร่วมใจกัน ได้ให้ประชาชนได้ออกมาอย่างมากมาย ขอบคุณประชาชนนะฮะที่มา ร่วมการแข่งขันกีฬา ไม่ว่ากีฬา ด้านต่างๆตั้งแต่ฟุตบอลบาสเกต วอลเลย์บอลหญิงชายนะฮะตะกร้อนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ให้รักษาความ สงบเรียบร้อยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะ ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิด การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดอิสาณคัพ ครั้งที่2ประจำปี 2566 ณ บัดนี้
ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญท่านประธานในพิธีตัดริบบิ้นผ้าแพรเพื่อเปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดอิสาณคัพครั้งที่2ประจำปี 2566 ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
So this event, it has made up because against the drugs. So it's the second time, which is the first time was held at Sansili Anusan School, which is last year. And this year, as you see right now, it's holding at Kohuashang.
หนึ่ง สอง สามณขณะนี้การแข่งขันกีฬา ต้านภัยยาเสพติดอิสาณคัพครั้งที่2ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้เปิดการแข่งขันกีฬา อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแข่งขันกีฬาในวันนี้ด้วยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ